งูหน่อยก็ยแต่กระโคน่นในแบบในหูจ้าก,กันได้เป็นเอ,อื้อยนอกนึกบ่ได้เป็นมูได้แบบในได้ลายยางนเนาะขอบใจนะบายดีเนาะทุกคนวันนี้ก็มาพอกับสองห้าคือเกาเนอนวันนี้ห้าก็ชอยทุกคนมากมาเป็นยูทูบเบอร์ เดี <mile> ๋ยวเสียมาหายเบิองเนาะว่าเป็นผู้ใดใส่เดะเฮ็ดยูทูบเปิดโตัวยูทูบยูทูปก็ได้เนาะเขาก็นี่ก็คือสองสบายดีเคเคเนาะเออตัวจริงเสียงจริงเพิรนมาเม่นั่มนั่มวะนี่พาเพิ่์มเมดชมเคาะห์เคาะที่อยู่

นี่หลายคนคือสิหูเราว่าเป็นไผ่ <laughs> ชอบเรียกว่าสวัสดีเคเคเนาะเจอสองแล้สบายดีเค,เ,ออคเ,ออเคดีโคตรจ้ากลายวันนี้เพิ่นมาเรียก KFC อะวันนี้ก็มาโอกาสได้มาเห็นใชไ้เวลาแบบมันรู้ตัวนี้ได้กินก็ไดออ้เห็นทั้ง,งนี้ก็เห็นต่างงาน <laughs> นี่สิเป็นลายสรัสามสิบหกกัไปทางไ2นสามสิบสองยังอันนี้ป้างอยนับสิเป็นขาดลอกมืองป่าได้หลายแดเข้าตกได้ใต้ไยนี่เนาะตัวจริงเพิ่นตัวเนยน้อยเนาะน้อยแห้งตางก็ข้าวแห้ง นายคน,นคือสิยวแจ๊กเยอะโขเอาหากินง่ายเนาอทายน้ำล้างกันนี่ <laughs> โอ้ยสูทปุ่นสะพาน้าผมจีกับเอาบรรยากาศดีเลยขันยามงามแดงๆฝนกระดังตุกเสาน มามลและมูลกระยาลมังเนี่ยซตัวนผ่าหล่อส้มค้อกส้มคองบรรยากาศดีแฮะนีบริบริเคยย่างมหาหอดผีดทักเกล็ด ตะขี่รถมามา่อยเด้กหอนนียดูสมุนดูสะพานเด็กยังอยู่ไก่อยู่ด้มันนี้พาส้มแบบไก่แห้งนะ ห้องบอเุเก็เจอกันจะเจอได้ก็่อเจอกันค่ะพิมสิกับตะมงห้องละสิบไปทรงตะพิมนะตอนนี้ก็เป็นไม่ได้สามมมคืองแล้วมั้งอี่สองสบายสบายดีเคยๆ,ๆ นิ้วผ้าพันมาอย่างาส้มคองเนาะเพราะว่าหมูว่ะสิไปใส่เนาะแกะอันนี้ก็เป็นคลองลาดะะท้าด้วย่ระตุ้นชมเ <c oughs> สี่ยเสียเสียเซาบเป็นคนผ่าด้านนั้นก็จะเป็นโบสถ์จะเป็นโบสถ์อันนี้คลองลาดท้าความ <c oughs> ยาวไปถึงไซส์กบกูเด้อย, <c oughs> ยาวเลยเล้อเนี่ยยาวจาก อันนี้เป็นรัชดารัชดาสามสิบหกมันไปหอดหลาดเผาเป็นบ่ไปเป็นข้องหลาดเผาเป็นเลยข้องนี่ปูหัวมันจะไปจบอยูอ่ไซกับปูหัวอกันกันเดินเข้ากับกระดิใจเราบอเคยพี่ัพมาหาจากเถื่อนเลย <laughs> <YouTuber S 1> <laughs> เลยูทูบเบอร์คนแหลกมาหาเนี่ย สองเราวกับแบบช่อแบบสองยังห่อยพันติดตามยังน่อยอยู่บริเวณยุทธภพหนูหน่อยแต่ก็คนเบิร์ได้เนาะเอหน่อยแต่แต่คนเบิร์คลิปเราไลายเนาะแต่ว่าคนติดตามเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฮู้ก็สบายดีเคเคเลยนี่เขาไปติดตามได้เนาะแล้วแล้อธิบายเด้อเส้นทางนึกว่ายังจะเสียหันแบบสุดยอดเลยแบบคอยก็ยังแบบคือคือคอยบ่ได้ไปทาังไงเนาะ่อยก็เด้อบ่กว่าจก ต่เราเก่งได้เรามาหาขอ่อยแบบสุดอยอดแน่เราขับรถตลอดนอนอยู่กรุงเทพกันสบายตอนนี้ก็แล้วแง่ของแมน,นมันสิโอ้ยมันแมนหรือเปาในห้อมาต่างถิ่นนี่อ,พพ <laughs> อเปล่าอธิบายถูกแล้วข่อยนะอธิบายพอถูกเจ้าอธิบายถูกพพข่อยพระพุทธก็ข่อยแนมเบิ้งว่ามันอาจบาประมาณนั้นประมาณนั้น นี่ก็สซิเป็นโบวยที่เขาเคยทายไปไแตละแม่นทะรูไปขุนเด้ด้วยไ,ไปวางหินอันนี้สซิเป็นอ่าไปวางหินเลยมองนี่เพราะว่าไปมองนะไอันนี้คองเล็กๆอันนดอยนี่มันสามารถไปหอดวางหินได้วางหินเส้นทางวางหินได้ตลอดซ้า,ายหรอบนให้ใช่แล้วตปนนี่นี่หอกะ เคยกสิกรเพล่อกสิงานแลเราจะไปนั่งได MRT ที่รัชดาไปลงที่บางยี่ขันอันนี้บอกว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงใช้เวลาบ่คือเนาะเกินชั่วโมงเพระาะว่ามันมันไหวนะรถไปิษัทใหญมันไหวอ่าการเดินทางง่ายๆเนาะเมนี่ก็ ขอบใจเพราะนอทีมาหาเนาะกับแบบเบอร์แบบเข้าเข้าบล็อกคอยเลยมีไพ่มาหาอยู่แล้วนะแบบว่ามันมันอยากมันอยากได้สอยนี่แบบโจะได้เข้ามาไอซ์ส่วนลายพวงมีไพ่อยากเข้ามามันไกลมันโสดลอกมันโสดล็อกสกยแดกเนาะเขาก็สีข้อจบคลิปไปซัมนี่นะเนาะก็ขอบใจได้ดายเนาะที่แบบว่ามาเด่นไม่ยังน้ำเนาะเลยมาหูวใจกันเนาะบัตแข้งเข้าก็แข้งเจากับใบใกล้กันเนาะ เราอยู่สารวัตรคอยกันอยู่แขรงจับปลาซักนกกบะเบ้ไก่กันได้แบบได้หูจ้ากันได้เป็นเกลือนกหรือเป่าได้เป็นมูอะไรแบบไหนได้รายยังนาไหมคะขอบใจได้เนาะทีมหาเหมือนนี้ก็ดีใจอยู่ดีใจได้ยากเนาะนะคำลามไปเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะนะค่ะอย่าลืมเนาะ